กามี่นี่แปลว่ารักเมียเขาติ
เออ
จะว่าเถอะ
อีหลี ไปได้ยินข่าววางสั่นล่ะ
เมียเขามันละดีกระดอนแซ่บกว่าเราโทษพูดดิ
<laughs> โอ้ยอยากได้มาเล่นอยู่วงนี้เด้เนาะที่ข้างนอกคันไอ้เข็มมาอยู่เนาะ
โอ้เปิดแค่รับเองเลยบ่เดี๋ยวนี้ อปพลสหกทอ
ข้อยว่ามันเป็นนำเจ้าล่ะอ้าย
เออ ดับเบิดบ้านบ่
ตัว เอาดิเอาดิ
พระเอกใหญ่ขึ้นก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
แกส่ง
แม่น
มันดับเบิดมันดับเต้าเด้อ เอาส่งน้องคิดไว้แล้ว
อ๋อ
พระเอกอาวุโสเนาะ
ไว้มึงยินบ่ไอ้เบ้านั่นน่ะ
แสดงว่าตอนนี้ชีเปื่อยที่เราคาบเป็นวันนี้ ก็เลยปิดไฟนี่
เนาะ ถอดทุก ถูกก็ถอดนี่ไอ้เสียบทันทีเลยเด้นี่
เออ นี่แม่บ่เคยมาจากไหนจังมาบัดนี้แม่เอ้ย
งานด่วน งานด่วนเจ้าของเตรียมตัว พี่น้อง อัน ฝากช่องอันผู้จัดการในเรื่องครับ
ช่องใด
ช่องผู้จัดการหรือช่องไหนนี่
คุยกันไหมบ่
เป็นผู้จัดการมาเดียวนี่ไหม
ฝากให้หยัง
อัน สามสิบเอ็ดนี่เปิดวงสาวหน่อยลำเพิ่นโซ่วงสอง
เออ
เอออันพระเอกรถแห่หน่วยสองมาเปิดวงน้ำเพลินนะพี่น้อง
เอาขึ้นเวทีขึ้นรถแห่
ขึ้นขึ้นเทิงรถแห่ขึ้นเทิงเวที
ปาดเจ้าขึ้นได้อภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นแท้
บอดสั่ง
บ่แม่นหรอก
แม่นบอดสั่งบอดสั่ง
หมอลำอาวุโสเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะค่ะ
เออ อาวุโสอีหลีล่ะเบิ่งหน้าแล้วก็อาวุโสอีหลี
ฝาก ฝากนะเด้อพี่น้อง
ฮึ
เออซ่องข่อยซ่องข่อยคุณซ่องข่อยคนบ่ค่อยเบิ่งฝากซ่องอันผู้จัดการมาเดียวโปรโมทให้นะเด้อ
เอา เออ
เดี๋ยว
ตกคุณอ่ะฝนตก
เดี๋ยวอันที่กลางเขาอื่นเนี่ยก็ ที่กลางเต็นท์เทศบาลทาดอกพี่น้องผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้
เออ
เออผู้ใดอยากขึ้นรถตู้ก็เหมามา
เออ
ผู้ใดอยากนั่งรถบัสก็เหมามา
เอาคนคนสิมาหลายอยู่ดอก
หลายอยู่หลายอยู่
คนสิมาได้ยินข่าวคนมาหลายอยู่ดิ
ครับ แต่ว่าขนาด เอฟซีแม่ฮัก อ่าเข็มกระมวลใจขั้นสีมากอะสีกลางเต้น
เออ
อบตทา
ได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี หลายแท้พวงมาลัยกับบึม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 ถ่วมข้อแท้เข็มกับมนชัยขึ้นเวทีใดก็สั่ง แบ่งให้ผู้จัดการน้ำเนี่ยเปียง ก็จะเอาแต่ผู้เดียวหลาย
ประชาหอดบัดเถอะ
เที่ยวไปยังเจ้าของก็ได้ขึ้นเวทีน้ำเขาไปเนาะ
อื
เที่ยวไปอย่างเวทีก็บ่ได้ขึ้น
อย่างน้ำกดบอดเก่าน้ำบอดถึงตัวเนาะ
เห็นว่าอันข่อยโพสอยู่นั่นเห็นว่ากินข้าวหัวเดียวกันนี่จะไปหาเผากันให้อัน เอฟ ซี หูจักศิลปินหมอลำนี่เจ้าอันว่าผู้แรกอ่ะ ข่อยโพสให้เจ้าเล่นเจ้าสุรสินสถานบ่นี่
ไปพายุไปนอนพกไปหลับ <laughs> ถึงถึงจะพันเพชรตะบุกโอ้ย
เออ
เอาหน่อยเดียวนึงมาหันใจน้ำมัน
เออ เออให้อภัยอยู่ดอกกันพี่น้องคน
คือบอกคือบอกแค่เดียวนึงก็จะเป็นพริกเป็นไพ่พนัน
เด้
บอกแค่เดียวนึงนี่แหละ
สั้นแล้ว
เปิดตั้งแต่น้ำมันอยู่ จังหน่อยจะเทน้ำมันน้ำกรดอีก
เออ บ่แม่นว่าหูจักเองเด้ เอฟ ซี นี่ล่ะผู้เพิ่นเป็นแฟนคลับเนี่ยเพิ่นบอกมาเพิ่นทักมาบอกหลังไมค์จังซั่นจังซี่จังซี่
นั่นล่ะบอกจังเทียดีแล้วที่ได้บอกได้ก้าวบอกเตือน หมอลำรุ่นน้องรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
มาเก่ามาใหม่สิได้หูจัก
มาเก่ามาใหม่เออกัน มีหยังน่ะความลับมันบ่มีในโลกดอกก็ต้องมาบอกสู่
บอย บอยทักมาหา
เอฟ ซีฟัง
เอฟที่ออกอีบอยมาส่ง
เอฟซีเพิ่นก็มาเว้าสู่หมู่ฟังคือเก่า
อ๋อดับเบิลเฮียนเลยเจนนี่ใช่ไหม
ไม่มองมาเลย
เพิ่นบ่ได้ฮักเฮาผู้เดียวดอกเพิ่นฮักเบิดวง
บ่ดับเบิดบ้านบ้านแพงก็ดับกันนั่นในบ้าน
พี่น้องเป็นน้ำมอดีนะพี่ซักถึงร้องเพลงหยุดเสียใจ
ถามไปว่า
นี่แม่ไอ้พัด บ่เคยมากกับมาแม่นี่แม่มาจังทีเราฝนตกจังทีเราไฟดับจังทีเรานี่ เออ
มาเดี๋ยวแม่ตูโทรเอิ้นอ้าย
ตัว
ตูโทรเอิ้นข่อยเลย
เออ
ไอ้มาไอ้ ไอ้มาไอ้ไอ้มา
จะมาหาเห็ดไปทัวแม่ในเต็นท์ได้หยังอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยบอสคือดอก
เดี๋ยวเครื่องนี้หามาพวกเราเย็นเออ
บอสคือดอกแน่นี่เดี๋ยวหรอก
เออ
เออไฟดับกล่องคือบ่ดับรอบานนี่
บ่เดือกดอกจะข้าวก่อน
ครับอ๋อแม่นอยู่แล้วกันก่อนอ๋อแม่นแล้วมาถึงมาก่อน
ที่ไหนพ่อเนี่ย
เอามีหยังสิฝาก เอฟ ซี บ่นี่ เปิดเปิดวงนี่
ฝากพี่น้องวันที่
เออ
เดือนนี้เดือน
สามสิบเอ็ดสิงหาคม
สามก็ลืมมือลืมเดือนสามที่เป็นสิงหาคมพี่น้องนะครับ รถแห่สามคันหมุนในเมืองนั้นน่ะ
เออ
เออตั้งแต่กลางเว้นว่าจะเป็นรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จหน่วยที่หนึ่งลำเพลินเต้ยเสด็จหน่วยที่สองแล้วก็รถแห่เอียง
ไทยรถแห่โคราช
ไทยรถแห่ ไทยรถแห่โคราชสามคันมือนั่น ส่วนกลางเว้นนะครับแล้วกันยังมือแรงเปิดวงสาวหน่อยแล้วเพื่อนสู้วงสองพี่น้องพระเอกหน่อยพระเอกไงพระเอกไม่พระเอกเก่า มาร่วมตัวกันอยู่นี่ละพี่น้องนะครับพี่น้องที่แฟนครับกับผู้ใดบ่สะดวกมากอ่ะ เขาซุ่มครับพี่น้องกลุ่มปิดออนไลน์
สาวน้อยสิไปเบิ่งสาวน้อยแม่เคยเห็นบ่
นะแมน
สาวน้อยสิไปเบิ่งสาวน้อยวันที่สามสิบเอ็ดนี่
นะ เปิดวงแล้ววันมันมีงานได้เปิดวงแล้วเดินสายเลย
เออ
ถ้าเที่ยงคืนไปไม่มา
ก็แยกย้าย
ก็แยกย้ายนะครับ
เอา
มันเที่ยงเลยได้แล้วเนาะ
อีกกำลังสิฟังใจมันมวนพี่น้องเอ้ยหมาเหี่ยวใส่เสาไฟฟ้าไฟดับแล้วเบิดบ้านแข้งเอารถ
แล้วเราโข่งกันอยู่ในรถบัด
เกิดไร